สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำเทคนิคในการเติมสีข้อความนะครับในตัวอักษรเดียวเติมได้2สีนะครับซึ่งเราใช้คำสั่งในการประสานรูปร่างนะครับอันดับแรกก็ไป แทรกข้อความเข้ามาเลยนะครับเพื่อที่จะใช้เติมสีของข้อความพิมพ์ข้อความไปเลยยินดีต้อนรับครับข้อความที่เราเลือกมาเสร็จแล้วก็ขยายตัวหนาๆนะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนครับสักประมาณนี้นะครับจะได้เห็นชัดเจนไปก็ไปที่เมนูแทรกครับเลือกรูปร่างเลือกรูปสี่เหลี่ยมลากเป็นของข้อความประมาณนี้แล้วก็ไปทับข้อความที่เราต้องการประมาณนี้ครับเสร็จแล้วเราก็เลือกวัตถุทั้งสองนะครับเลือกตัวข้อความแล้วก็เลือกกล่องที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับไปที่รูปแบบไปที่เมนูประสานรูปร่างนะครับนี้เลือกส่วนย่อยนะครับกดเข้าไปส่วนย่อยเราจะสังเกตเห็นว่าตัววัตถุที่เราเลือกทั้งสองนะครับมันก็จะแยกย่อยนะครับเป็นอิสระต่อกันทั้งหมดนะครับข้อความยินดีต้อนรับนะครับเราสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับตรงนี้ลบออกได้เลยลบออกนะครับให้เป็นส่วนอิสระต่อกัน ตรงนี้ลบออกครับตัว นี่คือข้อความที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับยินดีต้อนรับเราก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนสีของข้อความได้นะครับข้อความตัวบนนะครับก็อาจจะเราเลือกก่อนครับ ไปที่รูปแบบ แล้วก็เติมสีเราอาจจะเอาเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ไม่มีเส้นกรอบนะครับแดงฟ้าแดงน้ำเงินส่วนตัวล่างเราอาจจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้นะครับเราเลือกตัวข้อความแล้วก็ไปที่รูปแบบนะครับ แล้วก็เติมสีรูปร่างอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นสีเหลืองนะครับแดงเหลืองไม่มีเส้นกรอบ ตรงนี้นะครับก็จะได้2สีนะครับในตัวอักษรเดียวนะครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับในการเติมสีข้อความซึ่งเราสามารถนำไปใช้ประกอบการนำเสนอหรือประชาสัมพันธ์นะครับได้นะครับก็เก๋ไก๋ครับเราจะเลือกสีไหนก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับเลือกข้อความรูปแบบแล้วก็เลือกสีสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ